การท่องเที่ยวค่ะคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเรื่องที่เราจะต้องใส่ใจกัน
ครับ
นั่นก็คือการสร้างความปลอดภัยสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวนี่แหละค่ะ
อืม ครับ
โดยท่านนายกรัฐมนตรีท่านเองก็ให้การท่องเที่ยวเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติเลยนะในการที่จะดูแลอำนวยความสะดวก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขยายระยะเวลาในการอยู่ต่อฟรีวีซ่าต่างๆนะคะ
อืม ครับ
ตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการสั่งการเพิ่มเติม
ครับ
ให้ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารวมไปถึงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะได้เพิ่มความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวโดยตั้งโครงการ
อืม ครับ
เมืองไทยปลอดภัยขึ้นมานะคะโดยสร้างเป็นมาตรการในการคุ้มครองช่วยเหลือแล้วก็เยียวยานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยรวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณภาพปลอดภัยในระดับโลกนั่นเองนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีค่ะก็อย่างที่บอกว่าได้ออกมาตรการเมืองไทยปลอดภัยนะคะคุ้มครองช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะให้มีความมั่นใจมากขึ้นสนับสนุนดึงดูดนักท่องเที่ยวโดยจะต้องเพิ่มการกำกับดูแลในส่วนของความปลอดภัยนักท่องเที่ยวเพราะอย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีหลายๆกรณีเกิดขึ้น
อืม ที่มีข่าวเอาตามข่าวอะเนาะ
ที่มีข่าวเกิดขึ้นเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะก็ทำให้
อืม
กระทบต่อภาพลักษณ์ แล้วก็ความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยว่าอาจจะมองว่าประเทศไทยเราไม่ปลอดภัยหรือเปล่า
ไม่ปลอดภัยหรือเปล่าโดยล่าสุดนะฮะทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยก็เห็นชอบในหลักการนะฮะคือเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณนะฮะรายการเงินสำรองเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นนะฮะวงเงินเนี่ยก็คือ50ล้านบาทนะครับในการดำเนินโครงการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวกรณีนี้ก่อนกรณีประสบเหตุในประเทศไทยก่อนสมมติว่าเกิดเหตุที่แบบไม่คาดฝันขึ้นนะก็ทั้งเกิดอุบัติเหตุทั้งเกิดเหตุอาชญากรรมแล้วก็ด้านภัยอื่นๆระหว่างวันที่1มกราคมจนถึง31สิงหาคมนี้นะครับในกรณีแรกเลยคือเสียชีวิตก็จะได้รับค่าชดเชยไม่เกิน1ล้านบาทต่อรายในกรณีที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลของรัฐหรือเอกชนก็จะได้รับค่ารักษาพยาบาลจ่ายตามจริงแต่ไม่เกิน
ค่ะ ค่ะ
500,000 บาทต่อราย
ค่ะและในกรณีที่มีการสูญเสียอวัยวะเป็นการถาวรนะคะสูญเสียดวงตาหรือว่าทุพพลภาพเป็นการถาวรค่ะก็จะได้รับค่าชดเชยแบบเหมาจ่ายเป็นเงินจำนวน
ครับ ครับ
300,000 บาทต่อรายนะคะ
ครับ
นอกจากนี้ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะก็ยังได้สร้างระบบที่เรียกว่าเป็น Thailand Traveler Safety นะคะเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติในการที่จะลงทะเบียนออนไลน์
ครับ อืม
ก่อนที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะคะเพื่อที่จะคัดกรองนักท่องเที่ยวอย่างแรกนะคะแล้วก็ ขอใช้สิทธิ์ในเบื้องต้นด้วย
อ่า
นะคะ โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารวมไปถึงกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะคะแล้วก็สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะคะจะได้สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลต่างๆเหล่านี้ของนักท่องเที่ยวได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบสิทธิ์ต่างๆได้ในการช่วยเหลือก็จะสามารถช่วยเหลือเยียวยาได้อย่างทันท่วงทีครอบคลุมเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มีวัตถุประสงค์ในการท่องเที่ยวเท่านั้นนะคะ
ครับ ใช่
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยก็จะได้มีการเข้าไปดูแลเยียวยากันได้นะคะ
ครับ
สำหรับท่านนายกรัฐมนตรีเองท่านก็ต้องการที่จะยกระดับ
อืม
เรื่องของมาตรฐานแล้วก็สร้างความอบอุ่นใจให้กับนักท่องเที่ยวเนาะที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในช่วงต่างๆของประเทศไทยเพราะอย่างที่บอกเนี่ยตอนนี้กำลังที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวกันอย่างมากเลยแล้วเราก็จะเข้าสู่ช่วงของ
อืม เรากระตุ้น อ่า
festival สำคัญประเพณีสำคัญนั่นก็คือ
สงกรานต์
สงกรานต์นะคะ
เพราะฉะนั้นพอกระตุ้นปั๊บเนี่ยเดี๋ยวหลายคนก็เอ๊ะมันจะปลอดภัยหรือเปล่าก็มีตั้งข้อสังเกตหรือว่าตั้งข้อสันนิษฐานไว้เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งแคมเปญนี้แหละนะครับคือโครงการช่วยเหลือเยียวยานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่บาดเจ็บและก็เสียชีวิตนะฮะแต่ต้องย้ำว่าต้องเกิดขึ้นด้วยความไม่ประมาทด้วยนะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไม่ได้เกิดจากการเจตนาที่กระทำผิดกฎหมายด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ในฐานะที่เป็นเจ้าบ้านเนาะ
อืม
ก็เป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะต้อนรับนักท่องเที่ยวที่